เพลงไหนนี่ เนื้อเพลงจบแบบ
สวัสดีครับ
เท่ๆ เอา
เอฟ ซี ช่องลุงนัทชาแนล
โง่ในสายตาเธอ
ครับผม อ่านี่ก็
โง่
เวลาบ่ายโมงสี่นาทีแล้วครับเด้อ
โง่ โง่ในสายตาเธอ เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็อยู่บางบอนนะครับเส้นทางลัดไปก็ใช้นะครับเนาะ สิโง่ขึ้นบ้านนะครับวันนี้เนาะจากน้อยครับ ไปโง่ขึ้นละฮอดบางบอนนะครับโง่กลับแล้วมันนี้ครับ ส่งกลับขึ้นบ้าน ฮอดมหาชัยกัก ครับ มาติดตามชมถนนทางไปเลยนะ เอฟ ซี ครับ ฟังเพลงจากสดๆไปน้ำ น้ำคันเนี่ยจังหน่อยหนึ่งครับ นะครับ ชมถนนไปพร้อมควบคู่กันไปครับผม
เอาคือบ่เห็นจบแบบเท่ๆเนาะบัดทีนี้
เมื่อคำสิเว้าพอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้สาวเฮาสิเอาผัวมืออื่นมือฮือ แม่นเราบ่รอ คือคำเขาเว้า มา ได้ฟังชัดเจนหัวใจอ้ายหล่นหมุนปานหำพระเอกหมอลำ หงายต่ำลงบ่เป็นท่า อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา
บางบอนเด้อจ้าเด้อถนนบางบอนเด้อจ้านี่
นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที น้องไม่เฮ็ดจังซี่ บ่สมอายนี่ฮักแพง พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแห้ง สิลำสอดแจ้ง
หน้าตาโง่โง่
ให้เพิ่นบ่นอนอเฮา
เอ้าสวนกันแม่สิร้องของแม่
เอา ไอ้ให้เศร้าเดี๋ยวผู้ร้องก่อนก็ได้
เอ้า
เออเศร้าก็เศร้ากันนะ
<laughs> เลยบ่ได้
เอาก็ลองแม่นเอาก็เศร้าแล้ว
ร้องหยังมันไปฮอดทีปใดแล้ว
เอาไปยังมันไปใส่
ก็สิกลับคืนใหม่แล้วนะ
เอา
หน้าตาโง่โง่ก็เพราะ หมู่โตซะ อืม มัน คนละแบบตัวนี้เนาะ คนละอัน คนละเนื้อเพลงกับของพ่อเลยตัวเนาะ อ๋อ นี่จบแบบเท่ๆอันนี้
ละจริงไปมาดวงจิตเพ่ง เสียงเพลงเป็นตาหน่าย ลำต้องลำจั่งซี้ ยามลำน่ะ ปากว่าเบื่อเขาหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพ้อ แต่ใจน้อห่วงบ่หาน เอาเป็นหยังคือเซา
อ๋อก็แม่อันนั้นพ่อก็ร้อง
เอาแม่ก็ร้องเบิ่งแหล้วพ่อก็เซาเองพ่อโลดเนาะ
อืมมันบ่ได้แหล้วเนาะ
มันเป็นหยัง แม่ก็หาไปแม่ก็ร้องกันพ่อก็เซาล่ะ พ่อยังเซาให้แล้ว พ่อเห็นร้องพ่อก็ร้องกันซื่อๆนี่แหล้ว ให้มันเงียบเนาะ <laughs> มันเงียบพ่อก็ร้องแหละ ร้องบ่ได้ <laughs> เฮ้ยต้องร้องได้ มีแม่อยู่ข้างมืออยู่ ตึ้ง ใส่เลยเลยเนาะ
ฝนคือตก
ฮะ
ฝนคือตกเนาะ
ไม่ มันมืดมาอยู่ มันก็เป็นฝนแล้วนะแม่ ย้านอิหยัง เปียก นั่งในรถก็บ่เปียก เฮ้ย บ่ต้องบ่ต้องหำ คนเขาติดตามเต็มอยู่ สิมาข้ามจั่งใด
เปียกหมดแล้ว แต่ว่าขนผ้าห่มกับหมอนกันลงไปแล้วมันก็อยู่ยากเนาะคน
เอ้ย คิดบ่ออกแล้วว่าสิ
หน้าตา
ผ้าห่ม
โมโมอัน อันจบแบบบ่เท่กับจบแบบเท่ๆมันคนละเนื้อกันก็เลยงง
อา แม่เนี่ยร้องเพลงมีความสุขอิหยังในใจแม่ต้องหัดร้องดู๋ดู๋ เบิ่งแม่ท่องจำเอาคือพ่อนี่
เอ้าแม่ก็ร้องของแม่อยู่หั่นล่ะ
บ่ พ่อเห็นแม่ร้องบ่ได้ พ่อเห็นแม่ร้องได้หั้นดอก
ได้บ่ได้แม่ก็หัดเอาของแม่อยู่นี่ล่ะ
ร้องดู๋ดู๋ <laughs> เออ แม่ร้องจั๊บไปเลยหั้นนะ
เอ้าคนบ่ได้เนาะมันคนมันบ่คือกัน
สบาย
มันก็สิอยู่ในสไตล์ไผสไตล์มันล่ะเนาะ
อู้ สไตล์ <laughs>
เฮ็ดหยังสิให้ได้ดังใจเจ้าของ
สไตล์สไตล์ร็อก
มันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
สไตล์ร็อก
อันจั่งซี้เขาเอิ้นว่าบ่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 สนับสนุนให้มีความสุขดอกมีแต่ขัดคอกันหั้นล่ะ
เออ
เราบ่ได้ปานใดก็สิให้เราได้
ห้าหกนาทีแล้ว
ก็เอิ้นว่าบ่มีความสุขดอกแบบนี้นะ
ลืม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  เจ็ดแปด สองนาที ได้ปิด โอ้ ตกแฮงแล้ว ตกแฮง ตกเพราะมันกาเนี่ยตก เพราะมันมึนนี่แหละ มึนดีแท้ตกส่ำนี้ ตกพอกำกามึนๆมึนๆ เอฟ ซี ฝนตกนะครับเด้อ ตกหลายทางเลยน้ำเนี่ยแต่ว่าพอกำลังมึนนี่แหละครับ อ้าวมาเข้าช่องผิดแล้ว ช่องเลี้ยวซ้ายเลย โอ้ยช่องเลี้ยวขวา ไปออกเลยเลี้ยวขวาเนี่ย อ่าเพิ่นนี่ก็ซ้ายแล้ว เออเออโอ้เลี้ยวขวาได้เสยเว้ย นับไปของแม่ได้คลิปแล้ว ฮะ
จักแล้วบ่ได้นับ
หมดจ้างเดียว
กดอย่างเดียว
<laughs>
จนมันเต็มถ่ายบ่ได้พุ่นละจั่งสิ
ไปว่ากันละ
อืม
งัดเครื่องสองขึ้นมาเล่นบ่
บ่
เอาเครื่องเดียวพอ เบิดได้บ่ได้บ่สิบ
แบตบ่ได้
โอ้ ได้บ่ได้
บ่เต็มแต่ว่าแบตบ่ได้
อ๋อ โอ้ได้หลายอยู่เนาะ
นับมื้อนั้นถ่ายจนแบตเบิดนั่นได้สิบหกคลิป
โอ้ ได้อยู่สิบเนาะเนาะ ได้ดอกสิบอ้าว เช้าตกดอก เอฟ ซี
เอ้า
<laughs> แหงกินทั้งนี้ อย่าดูถูกเด้อฝนนี่เนาะ
กำลังสิมา
ฮะ
กำลังสิมา
เนาะก้อนนี่เนาะ ก้อนทั้งหัวเฮานี่ล่ะ
ดีนะแม่เก็บผ้าเข้าไปเบิดแล้วเนาะ
อืมโอ้ยบ่เจ็บบ่เจ็บแล้วแหละคนมาอยู่เนาะ ย่านลมอย่างเนาะ คนมาอยู่ได้เจ็บนั่นล่ะ ลาฟ้าละลาฟ้าละ เทติกา
เอ้า
เอ้ย <laughs> อีเป็นหยังอีก
ระยะ <laughs> ระยะเสีย
<laughs> เอ้ยจะเป็นหยังเนาะ แม่นอนใช่แม่ก็บ่ได้จัก อันละมื้อนี้เนาะ
อืม มื้อเช้านี่เป็นบ่อยากมา
เออคันพ่อบ่กระตุ้นก็บ่จะมาแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้แล้วบ่มา <laughs> มาขอห่อนำแหน่ <laughs> เนาะ แบ่งไปครึ่งเด้อ ว่าเมมพอเสียคักๆ อะไรพวก เป็นตามัน ยังมีพื้นที่ไม่เพียงพอป่ะสัน สงสัย เมมเสียละ หาเมมใส่ก่อน มันไม่ล้างให้เลย มันไม่หมุนเวียนให้ โอ้หมดแล้วเนาะรถยางหัวแล้วคันโอโก้เนาะ แปดแปดเลย โอ้ ครับอีกแล้วเราฟันอีกแล้ว
ฝนมันฝน ฝนมันตกเนาะ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ เอฟ ซี คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุงนัท ชาแนล ด้วยนะครับเด้อครับผมครับ สวัสดีครับผม